แดนมิติว่างเปล่า เป็นค่ายกลที่ยอดเยี่ยม แม้แต่ข้าเองก็ยังคาดเดาความแข็งแกร่งของมันไม่ได้ หากว่าจัดการมันดีๆ อาจจะกลายเป็นแดนห้วงสรวงสวรรค์ในอนาคต ปรมาจารย์อูเหลียงไม่เพียงแต่วางค่ายกลสวรรค์เก้าชั้น แต่ยังรวมไปถึงค่ายกลมายาและค่ายกลสังหารที่ติดอยู่ทั่วแดน มองจากภายนอกอาจไม่มีอันตราย แต่เมื่อย่างก้าวเข้ามาจะได้สัมผัสอันตรายที่แท้จริง ขอบคุณนายหญิงที่ได้เชิญเขามา ข้าจะไม่เข้าไปหรอกนะ ครั้งนี้ข้าได้ละทิ้งหน้าที่ของโรงเตี๊ยมมานาน ข้าจะชักช้าไม่ได้แล้ว อย่าลืมที่ข้าบอกล่ะ หวังว่าหากข้ามาอีกครั้งมันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก นายหญิงไม่ต้องห่วง ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ ห้องโถง รองหัวหน้าผู้อาวุโส ค่าใช้จ่ายและรายได้ของแดนมิติว่างเปล่าเป็นเช่นไรบ้าง ระหว่างที่ข้าไม่อยู่ คารวะประมุข รายได้ของแดนมิติว่างเปล่านั้นมากมายเกินคาดเจ้าค่ะ ขอข้าฟังหน่อย ตอนนี้รายได้ที่ได้มากที่สุดของแดนมิติว่างเปล่าเหมือนจะเป็นเถาวัลย์น้ำเต้าที่พี่เฉินดูแล ซึ่งเถาวัลย์น้ำเต้านั้นจะสามารถหลอมรวมพลังแห่งต้นกำเนิดธาตุทั้งห้าและธาตุหยินหยางได้ในทุกๆเดือน ไม่เพียงแค่คุณสมบัติที่สมบูรณ์นั้น แต่ยังรวมถึงคุณภาพที่เป็นลำดับที่ห้า เจ้าอ้วนทำได้ดีมาก มิก้า ข้านั้นเพียงแค่ทำตามคำสั่งของประมุขเท่านั้น ประมุขเจ้าคะ มีคนไม่น้อยที่ได้ควบแน่นต้นกำเนิดธาตุลำดับที่ห้าในแดนมิติว่างเปล่า แต่ก็ยังมีไม่น้อยที่ต้องการเพียงแค่ลำดับที่สามและที่สี่เท่านั้น เพราะเหตุนั้นข้าจึงได้ลงมือตัดสินใจมอบสิ่งที่พวกเขาต้องการไป หากว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นผิดพลาดโปรดให้ท่านประมุขลงโทษด้วยเจ้าค่ะ รองหัวหน้าผู้อาวุโส เจ้าทำถูกต้องแล้ว ข้าต้องขอบคุณเจ้าด้วยซ้ำ ข้าจะลงโทษเจ้าได้อย่างไร นอกจากนี้ ในแดนมิติว่างเปล่านั้นไม่ได้มีเพียงเถาวัลย์น้ำเต้า แต่ยังมีผลไม้จิตวิญญาณที่เก็บได้จากสวนต่างๆ แม้ว่าจักรพรรดิโอสถลี้ลับกำลังคิดค้นสำหรับการกลั่นโอสถเปิดสวรรค์ แต่เนื่องจากจักรพรรดิต้องเก็บตัวฝึก ความคืบหน้าของมันเลยไปไม่ได้ไกลมากนัก เรื่องสูตรโอสถข้าจัดเตรียมไว้แล้ว ข้าจะไปมอบให้เขาเพื่อให้สามารถกลั่นออกมาได้ไม่ยากเอง แล้วก็ประมุขเหมือนว่าจะมีเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สี่ นามอิ่นซิงฮวามายังแดนมิติว่างเปล่า และกล่าวว่าประมุขให้มาเพื่อจัดการเกี่ยวกับย่านดารา สถานที่แห่งนั้นมีรายได้ที่ไม่เลวเช่นกัน อิ่นชิงฮวา ข้าเป็นคนให้เขามาจริงๆ แต่เขาเป็นคนนอกจึงยากที่จะมอบหมายงานที่สำคัญให้ ในอนาคตเมื่อแดนมิติว่างเปล่ามีย่านดาราที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น เพื่อให้มีปลาและมังกรปนกันไป ข้าจะต้องให้เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หกเป็นผู้ดูแล และม่อเม่ยเป็นตัวเลือกที่ไม่เลว ประมุขขอให้ข้าเป็นผู้ดูแลย่านดาราเถอะ ข้าเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้า หากข้าไปเป็นผู้ดูแลที่นั่น วิ่งชิงฮวาจะไม่กล้าอวดดีแน่ ไม่เป็นไร ข้ามีหน้าที่สำหรับเจ้าแล้ว บุคคลที่ข้าพามาด้วยนั้น พวกเขาไร้ซึ่งความรู้เกี่ยวกับโลกภายนอก ข้าอยากจะฝากให้เจ้าช่วยสอนสั่งพวกเขา ประมุข ตอนนี้ข้านั้นจัดการเรื่องของแดนมิติว่างเปล่าเพียงลำพัง ข้าอยากจะขอให้ประมุขช่วยจัดตั้งตำหนักผู้อาวุโสขึ้นมาได้หรือไม่ เป็นความคิดที่ดี เจ้ามีข้อเสนออะไรไหม ที่ผ่านมาข้าได้รับการช่วยเหลือจากพี่เฉินและพี่หลู่ไม่น้อย ข้าคิดว่าพวกเขาทั้งสองนั้นเหมาะสมที่จะเป็นผู้อาวุโส และหากมีพวกเขาจะช่วยดูแลแดนมิติว่างเปล่าได้เป็นอย่างดี เอาตามที่เจ้าว่ามานั่นแหละ หากมีเรื่องใดที่ลำบากใจจริงๆ ทั้งสามสามารถเจรจากันเพื่อหาทางออกได้เลย ยึดถือฟังเสียงข้างมากอย่างมีเหตุผล ประมุขโปรดวางใจได้ ข้าน้อยขออุทิศตนรับใช้เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองสู่แดนมิติว่างเปล่า ความเจริญรุ่งเรืองนั้นเป็นสิ่งจำเป็น มีคนกว่าหกแสนอยู่ในแดนมิติว่างเปล่า หากเมื่อถึงยามที่พวกเขาต้องการควบแน่นประทับต้นกำเนิดแล้ว ทรัพยากรของเราอาจจะไม่เพียงพอ ประมุข ข้ามีข้อเสนอ ข้าคิดว่าเราควรส่งศิษย์ออกไปค้นหามันด้วยตัวเอง เพื่อให้พวกเขาได้รับประสบการณ์และค้นหาทรัพยากรเป็นของตัวเอง นอกจากนี้ข้าคิดว่าแดนมิติว่างเปล่าของเราควรที่จะมีหอแลกเปลี่ยนที่สามารถบริจาคทรัพยากรการบ่มเพาะกับสิ่งที่ตนเองต้องการได้ด้วยแต้มบุญของตนที่จำเป็นต้องสะสม เยี่ยมเยี่ยม เป็นความคิดที่ดี ข้าคิดไม่ผิดที่พารองหัวหน้าผู้อาวุโสมาด้วยในครั้งนี้ ประมุขกล่าวเกินไป แค่ข้าสามารถเป็นประโยชน์แก่ท่านได้ก็เพียงพอ รับนี่ไปสิ นี่เป็นทรัพยากรการบ่มเพาะที่ข้าได้รับมาจากระหว่างการเดินทางครั้งนี้ ข้าจะให้เจ้าเป็นผู้เก็บเอาไว้ มหาศาลเช่นนี้ ด้วยทรัพยากรเหล่านี้ แดนมิติว่างเปล่าสามารถอยู่ไปได้อีกไม่ต่ำกว่าห้าปี อะแม้ว่าจะกล่าวเช่นนั้น แต่สิ่งนี้คงจะอยู่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เนื่องจากกลุ่มคนที่ข้าพากลับมาด้วยนั้นมีมากกว่ากลุ่มคนที่ข้าพามาจากแดนดาราเสียอีก พวกเขาคือคนจากเมืองติงเฟิง หลังจากนี้พวกเขาคือคนของแดนมิติว่างเปล่า เจ้าเมืองม่อ มีประมาณกี่คนในเมืองติงเฟิงที่พร้อมสำหรับการควบแน่นประทับต้นกำเนิดสู่เขตแดนเปิดสวรรค์ได้ทันที คนเหล่านั้นในเมืองติงเฟิงมีอยู่ราวๆสามร้อยคนเจ้าค่ะ ที่สามารถบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ได้ในทันที มีโอสถจิตวิญญาณอยู่ในนี้ เจ้าสามารถนำไปให้พวกเขาเพื่อใช้สำหรับการบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณประมุข ประมุขนั่นมันโอสถปราณสวรรค์ในตำนานที่หายสาบสูญไปแล้วไม่ใช่หรอ ถูกต้องที่มันสาบสูญไปแล้ว แต่ครั้งนี้ข้าได้ไปยังย่านดาราแดนพันปักษา เพื่อประมูลโอสถปราณสวรรค์กลับมา สิ่งนี้กลั่นขึ้นโดยข้าเอง ข้าถามได้หรือไม่ว่าโอสถปราณสวรรค์นี่มีราคาเท่าใด กล่าวก็กล่าวเถอะหากว่าสิ่งนี้ไปอยู่ในโรงประมูล ไม่ว่าที่ใดมันสามารถขายได้ไม่ต่ำกว่าโอสถเปิดสวรรค์สิบล้านเม็ด ประมุขสิ่งนี้มันมีค่ามากเกินไป ข้าคงจะรับมันไว้ไม่ได้ มีโอสถจิตวิญญาณมากกว่าร้อยเม็ดที่ข้าได้รับมา มันเทียบได้กับโอสถเปิดสวรรค์เป็นพันล้านเม็ดเลยไม่ใช่หรือ เจ้าควรรู้ว่าสิ่งที่ข้าขาดตอนนี้คือเขตแดนเปิดสวรรค์ และพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องมีความกังวลใดๆ สิ่งที่เจ้าต้องพยายามคือทำให้เต็มที่เพื่อสร้างเขตแดนเปิดสวรรค์ให้ได้มากที่สุด ม่อเม่ยจะทำในสิ่งที่ประมุขต้องการอย่างดีที่สุดเจ้าค่ะ เรือนพักหยางไค่ สามีเจ้าคงจะเหนื่อยกลับมา พวกเจ้าสร้างประทับต้นกำเนิดมาได้แล้วงั้นหรือ ไม่ใช่แค่ข้า แต่ทุกคนสร้างประทับต้นกำเนิดขึ้นมาได้ทั้งหมดแล้ว แต่พี่หลู่เมิงกล่าวว่าอย่าเพิ่งรีบควบแน่นต้นกำเนิดธาตุให้รอสามีกลับมาก่อน หลู่เมิงฉลาดมาก ไหนๆข้าขอตรวจสอบประทับต้นกำเนิดของพวกเจ้าหน่อย ประทับต้นกำเนิดจำเป็นต้องตรวจสอบด้วยงั้นหรือ เขาคงคิดเรื่องลามกอีกละสิ ศิษย์น้อง เจ้าไม่ได้ตรวจสอบประทับต้นกำเนิด ฮะ มันเป็นเช่นไร แดนมิติว่างเปล่า สามีมอบหยดวิถีเทพวารีให้พวกนาง เพื่อสร้างรากฐานประทับต้นกำเนิดสำหรับการควบแน่น การบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของการฝึกยุทธ์ มันเป็นเพียงการเริ่มต้นของเขตแดนที่สูงกว่าเท่านั้น สิ่งนี้จะช่วยเหลือพวกเขาได้มาก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา สามีคงได้ไปเจอสิ่งต่างๆมากมาย คงลำบากไม่น้อย หลู่เมิง แล้วเจ้าจะตอบแทนข้าอย่างไรงั้นหรือ เจ้านี่มันไร้ยางอาย สามีมันยากที่เจ้าจะกลับมาและได้อยู่ร่วมกัน เจ้าควรที่จะไปหาอาหล่อบ้าง วันนี้อาหล่อถูกนำตัวไปโดยผู้อาวุโสจู้ นางเป็นเช่นไรบ้างงั้นหรือ ข้าเองก็ไม่ทราบ ครั้งล่าสุดที่ซู่เหยียนและคนอื่นๆไปหานาง ก็กล่าวว่านางยังสบายดี ข้าจะหาเวลาไปพบจู่จิ่วอิน ตำหนักหลิงเฟิง ผู้อาวุโสข้ากลับมาแล้ว เจ้ายังไม่ตายอีกงั้นเหรอ กล่าวอะไรของท่าน ท่านเป็นผู้พิทักษ์ของข้า ทำไมถึงต้องการอยากให้ข้าตายกันล่ะ ถูกต้องที่ข้าเป็นผู้พิทักษ์ของเจ้า อย่างไรก็ตามข้าจะปกป้องเจ้าหากอยู่ในที่แห่งนี้เท่านั้น พวกที่ชอบเร่ร่อนแกว่งเท้าหาเสี้ยนไปเรื่อย ข้าไม่ชอบที่สุดไปให้พ้น ผู้อาวุโสไม่อยากเจอข้าก็ไม่เป็นไร แต่ข้ามาพบอาหลอได้ไหม อาหล่อไม่ว่างมาเจอกับเจ้าหรอกไปซะไป แต่อาหล่อเป็นเมียข้าจะห้ามไม่ให้ผัวไปเจอเมียได้อย่างไร เห็นแก่หน้าท่านหรอกนะข้าเลยไม่บุ่มบามเข้าไป แต่หากเช่นนี้ข้ายอมรับไม่ได้ ไปให้พ้น จู่จิวอินแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้ว เจ้าหนูหากว่าเจ้ามีเวลามารบกวนข้า ทำไมเจ้าไม่เอาเวลาไปศึกษาแดนมิติว่างเปล่าของเจ้า ที่แห่งนี้มันไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายงั้นเหรอ นางหมายความว่าอย่างไร เชิงเขา กิน กินเข้าไป นี่เป็นอันสุดท้ายแล้ว กินซะ จากนี้เจ้าคงไม่ต้องการมันแล้ว พวกเจ้าเติบโตขึ้นมาก แถมยังมีสายโลหิตที่บริสุทธิ์ขึ้น ที่ผ่านมาพวกเจ้าทำได้ดี ห้องลับ ตราบใดที่ข้าควบแน่นสิ่งนี้สำเร็จ ข้าก็จะอยู่ห่างจากเขตแดนเปิดสวรรค์เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น การได้มาของดวงจิตธาตุทองคำลำดับที่เจ็ดนั้นไม่ง่าย ข้าต้องรีบลงมือ เดือนต่อมา ต้นกำเนิดธาตุทองคำนั้นล้ำลึกมาก โดยทั้งหมดของต้นกำเนิดธาตุแล้ว ไม่มีธาตุใดเทียบมันได้ ตอนนี้ราวกับข้าถูกเข็มนับพันกำลังทะลวงปักเข้ามา สามเดือนต่อมา สำเร็จแล้ว เมื่อต้นกำเนิดธาตุทั้งห้าถูกควบแน่น มันกลายเป็นวัฏจักรยับยั้งซึ่งกันและกัน ที่มีต้นกำเนิดจากสิ่งอันแสนมหัศจรรย์ นี่น่ะเหรอ ครึ่งก้าวเปิดสวรรค์ที่แท้จริง เหลืออีกเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น ปลายทางของเขตแดนเปิดสวรรค์กำลังรอข้าอยู่ เกิดอะไรขึ้น มีรอยร้าวเกิดขึ้นในประทับต้นกำเนิด ก็ข้าทำสำเร็จแล้วนี่ มันเกิดอะไรขึ้นกัน แม้ว่าจะเกิดรอยร้าวขึ้น แต่ข้ากลับไม่รู้สึกอึดอัดอะไรเลย แต่ก็ยังน่าห่วง ต้องตรวจสอบสิ่งนั้นโดยการใช้องค์ประกอบธาตุทั้งห้า แปลกมาก ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ตั้งแต่ต้นยันปลายสาย ข้านั้นไม่เคยมีใครชี้แนะเรื่องนี้ มันมีปัญหาอยู่จริงๆ เพียงแต่ข้ามองไปไม่เห็นก็เท่านั้น ห้าวันต่อมา คารวะประมุข ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่บรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ จากนี้พวกท่านได้เติบโตเป็นนกที่พร้อมจะสยายปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว เป็นฝ่ายพวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณประมุขที่ได้ช่วยเหลือปลดวิถีโลหิตให้กับพวกเรา และพาพวกเราออกมาจากแดนจักรวาลปีศาจโลหิต และยังมอบสิ่งต่างๆมากมายให้อีก บุญคุณเหล่านี้ข้าจะไม่มีวันลืม พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เรื่องนี้ไม่ได้มากมายอะไร พวกเจ้าไปพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ ข้าต้องขอตัวไปเก็บตัวบ่มเพาะเสียก่อน เมื่อเสร็จแล้วพวกเราจะมาฉลองกัน ห้องลับ ยอดไม้สูงตระหง่าน ก่อเกิดและดับสูญ นี่ไม่ใช่แค่พลังธรรมชาติที่เป็นของต้นกำเนิดธาตุไม้ แต่ยังรวมไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติของเปลวไฟดวงอาทิตย์แห่งอีกาทองคำ ครึ่งปีหลัง พลังเหนือธรรมชาติแห่งธาตุน้ำ เปลวไฟแห่งอีกาทองคำนั้นเป็นดั่งดวงอาทิตย์ และสายวารีเหล่านี้ก็เป็นดั่งดวงจันทร์ ทั้งสองกลายเป็นการมีอยู่ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ข้าสงสัยว่าหาก ความต่างขั้วนี้ได้รวมเข้าด้วยกัน ข้าจะได้รับพลังใหม่กลับมาหรือไม่ พี่ชิ ย่านดาราแห่งแดนมิติว่างเปล่ามีต้นกำเนิดธาตุทั้งห้าและธาตุหยินหยางให้แลกเปลี่ยนจริงๆหรอ ข้าได้ยินมาจากที่หลายแห่งแล้ว อย่าเพิ่งเข้าใจผิด พวกเราไม่ได้มาโดยไร้ซึ่งข้อมูลใดๆ และที่สำคัญข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง อยู่ที่ว่าโอกาสจะมาหาพวกเราหรือไม่เท่านั้น เจีย ครั้งนี้ข้ายอมจ่ายด้วยทรัพยากรทั้งหมดที่มี เพื่อที่จะเอาต้นกำเนิดธาตุทั้งห้าและธาตุหยินหยางเพื่อนำมาให้เจ้า เมื่อได้รับแล้ว เจ้าจะต้องไม่ทำให้ข้าผิดหวัง ข้าและผู้อาวุโสคนอื่นๆคาดหวังกับเจ้าไว้มาก อาจารย์วางใจได้เจ้าค่ะ ข้าจะพยายามอย่างหนักเพื่อฝึกฝนตนเอง และบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าให้เร็วที่สุด และจะไม่มีวันหยุดพัก เฮ้อ มีศัตรูมาทางนี้ พวกเราระวัง ฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือ เออ ฮั่นเจีย เจ้าแดนมิติว่างเปล่า แสร้งทำเป็นว่ามีทรัพยากรมากมายเพื่อหลอกล่อให้พวกเรามาตีกลับ เพื่อดักปล้นทรัพย์ไปเป็นของตน แดนมิติว่างเปล่า ข้าจะไม่มีวันให้อภัยเจ้าเป็นอันขาด หนึ่งปีต่อมา มีการสัมผัสค่ายกลห้องลับ มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นข้างนอกงั้นหรือ ข้าคงต้องออกไปดู ประมุขเกิดเรื่องขึ้นที่ย่านดาราเจ้าค่ะ ว่าไงนะ ใจเย็นๆ ค่อยๆบอกกับข้า คือว่าเมื่อปีก่อน เมื่อปีก่อนเรือเฝ้าระวังของแดนมิติว่างเปล่าได้ถูกโจมตีและปล้นไปโดยกองกำลังที่ไม่รู้จัก พวกเขาโหดเหี้ยมมาก พวกเขาได้ลงมือกับคนที่ต้องการเข้าสู่แดนมิติว่างเปล่าอย่างไม่เลือกหน้า จนมีข่าวลือออกไปว่าพวกที่ดักปล้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับแดนมิติว่างเปล่าของเรา เป็นผลให้กลุ่มคนที่ต้องการมายังย่านดาราและแดนมิติว่างเปล่าเพื่อแลกเปลี่ยนสมบัติล่าถอยกลับไปเพราะความกลัว ความนิยมของแดนมิติว่างเปล่าลดลงอย่างมหาศาล ไม่มีผู้ใดมาเพื่อทำการค้าขาย หลังจากที่เราได้ทราบเรื่องนี้ ข้าได้ขอให้ผู้อาวุโสหลู่นำกำลังคนไปเพื่อตรวจสอบสถานการณ์รอบย่านดารา ตอนนี้ผ่านไปเป็นเดือนแล้ว ยังไม่มีข่าวใดส่งกลับมา ประมุข ตอนนี้ผู้อาวุโสหลู่และวิ่นชิงฮวาที่ประจำอยู่ในย่านดาราขาดการติดต่อไป พวกเราจะทำอย่างไรกันดีเจ้าคะ ตอนนี้หลู่เสวี่ยและวิ่นชิงฮวาจะถูกขังเอาไว้ เช่นนั้นจึงไม่มีข่าวใดส่งกลับมา และคนที่สามารถทำสิ่งนั้นได้คงจะต้องมีเขตแดนเปิดสวรรค์ไม่ต่ำกว่าลำดับที่หก เปิดสวรรค์ลำดับที่หก หมายความว่านั่นจะต้องเป็นกองกำลังขั้นสองระดับสูง พวกเขาจะเป็นอะไรไหมเจ้าคะ พวกเขามาหาข้า หลู่เสวียนและคนอื่นๆจะต้องปลอดภัย ไม่ต้องห่วง นายหญิงกล่าวถูกต้อง เรื่องที่ว่าพวกเขาจะไม่ยอมอยู่นิ่งให้ข้าสามารถบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นสูงโดยตรงอย่างแน่นอน ประมุข มีเรือเหาะหลายลำกำลังมุ่งเข้ามาสู่แดนมิติว่างเปล่า ทำไมคนเหล่านี้ถึงได้ใจร้อนเช่นนี้ แบบนี้มันจะน่ารังเกียจเกินไปแล้ว เจ้ามากับข้า ด้านนอกค่ายกลสวรรค์เก้าชั้น วันนี้เกรงว่าคงจะต้องเกิดการนองโลหิตครั้งใหญ่ หยางไค่เจ้ามันชั่วร้ายไร้ศีลธรรม กล้าหลอกล่อให้กองกำลังมากมายหลงเข้ามาและดักปล้น การกระทำของเจ้ามันจะต้องถูกประณามไปทั่วจักรวาลอันกว้างใหญ่ ให้รู้ถึงความชั่วร้ายของเจ้า ตาเฒ่าปากเสียอะไรเช่นนี้ ข้าจะไปฆ่ามันซะ ปล่อยให้มันเห่าไป อย่าไปสนใจ เอามันออกมา เดินให้มันเร็วๆหน่อย ชักช้าอยู่นั่นแหละ ข้าบอกให้เดินเร็วๆไม่ได้ยินหรือไง พัสดีคุกนรกเพลิงนิล หลวนไปเฟิง ผู้อาวุโสขงทำกับสตรีเช่นนั้น มันไม่น่าอายไปหน่อยหรือ ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ยึดติดกับแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้หรอก หากเผชิญหน้ากับศัตรูอย่าได้มีความสงสาร และแน่นอนว่ามีเพียงแค่วิธีการนี้เท่านั้นที่จะลากหัวของเจ้าหยางไค่ออกมาจากกระดองได้ ประมุขแห่งแดนกระบี่สวรรค์ ขงเฟิง ทำมาเป็นกล่าว เจ้าที่เป็นพัสดีคุกเพลิงนิลนั้นอำมหิตเสียยิ่งกว่าข้าซะอีก สมกับเป็นประมุขขงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ยึดติดกับสิ่งเล็กๆน้อยๆสินะ ข้านั้นชื่นชมยิ่งนัก การกระทำของเจ้าจะทำให้หยางไค่ปรากฏตัวออกมาจริงๆเหรอ แน่นอน คนของเขาอยู่ในมือของข้าแล้ว เขาจะไม่ยอมและปรากฏตัวออกมาแน่ ฮึฮึฮึ เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดยิ่งนัก หลังจากจบเรื่องนี้แล้ว อย่าลืมเรื่องที่คุยกันไว้ ไม่ต้องห่วง หลังจากที่เจ้าช่วยจัดการสิ่งนี้ได้ พวกนักโทษเขตแดนเปิดสวรรค์เหล่านี้ ข้าขอยกให้กับเจ้า เชิญให้เจ้าได้สนุกเพียงลำพัง พวกสารเลวกล้าดียังไงมาเล่นงานผู้อาวุโสหลู่ พี่ขงนางมีการบ่มเพาะเช่นไร งดงาม งดงามยิ่งนัก พี่หลวนต้องการนางงั้นหรือ นางเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หก ข้าเกรงว่ามันคงจะรับมือได้ยากเสียหน่อย แดนมิติว่างเปล่าเพิ่งจะก่อตั้งขึ้น ไม่เพียงแต่มีเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้า แต่ยังมีเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หกอยู่ด้วย หือ นางผู้นี้เป็นใครกัน แม้ว่านางจะดูหยิ่งผยอง แต่ก็ไม่ได้ดูมีอะไรพิเศษมากมาย ช่องว่างระหว่างเขตแดนจักรพรรดิเทวะและเขตแดนเปิดสวรรค์นั้นใหญ่มาก แล้วทำไมเขตแดนเปิดสวรรค์ถึงได้เชื่อฟังคำสั่งของนางกัน ข้าไม่สน พี่ขงข้าอยากได้นาง และข้าคงต้องขอให้พี่ขงช่วยเหลือ ข้าจะทำให้ดีที่สุด เป็นไปตามแผน พื้นที่โดยรอบเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงไป เจ้าขงเฟิงมันคงจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้ว